สวัสดีครับพี่น้องป่องปลายสุขุโทนทางช่อง YouTube ครับมื้อนี้ลุงปรีชาได้ ก้อยหอยมาสู่กินครับ บ่เบาหลายยายห่างครับมาแซ่บๆนำกัน ก่อนสิไปสิมากอะลุงปรีชาก็ขอแก้หนาวจังหน่อยพี่น้องนิดหน่อย อากาศเย็นๆก็ รักษา สุขภาพกันพี่น้อง อ่าโอ้ จวดแล้วกินยังกระแสบกับพี่น้องมาลุงปรีชาก็ได้ข้าวเหนียวมาสู่กินคือเก่าครับ โอ้หอนท้องวาบวาบพี่น้อง ได้ผักกระถิน แล้วก็ผักบัวพี่น้องมาสู่กินครับมื้อนี้มาพี่น้องทั้งในประเทศต่างประเทศครับ มากินแซ่บๆนำกันกับลุงปรีชาครับ หัวใหญ่ๆพี่น้อง เป่งๆเลย อืม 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 สุดยอดมากพี่น้อง ลุงปรีชาขอหยอดน้ำปลาปลาร้าจักหน่อย อืม แก้เผ็ดพี่น้อง มีหลายอย่างเลยนะพี่น้อง ปิ้งไก่กับนี่ปิ้งไก่ไก่ ลุงปรีชาเกลือมาแก้มแก้เผ็ดไปเนาะ ใส่น้ำกันนี่ละ แก้เผ็ดไปน้ำพี่น้อง ใส่ไก่แก้เผ็ด เออจำปลาแดกได้พร้อม ยอดพี่น้อง กินอยู่หวานอยู่จองคือเก่า ขอบบุญขอบคุณเพื่อนร่วมช่องและ เอฟ ซี ครับที่รับชมกันนะ ว่ายังไง ผมอร่อยพี่น้องเอ้ย หืม ขออนุญาตใส่มือเลยละหนุ่มบ่ กินลาบกับชุนปักนี่ มันออกหัวดังนะพี่น้อง น้ำตาแตกเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หัวใหญ่ๆเด้งๆ พริกหน่อยจ้าเนาะ อืม สุดจัด โอ้ เจอโดดๆเข้าไปในการเลยพี่น้องอ่ะไปใกล้แก้มไปน้ำแก้มเบ็ดไปน้ำ เนี่ยจับได้พี่น้องเอ้ย ที่เช็ดปากก่อนเมื่อไหร่ได้พี่น้องมาเช็ดตาทีหลัง โอ้สุดยอดพี่น้อง ว่ายังไงทั้งเผ็ดบัดล่ะทั้งแซ่บ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย เปิดการเลยพี่น้อง แบบนี้ เฮียจัดนะพี่น้อง โอเคเพชรอีกจักหัวกันพี่น้องเอ้ย แต่น้ำปลาแดกจังนะ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้ครับฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าครับเป็นกำลังใจให้กันและกันครับสุขุสุขคน สวัสดีครับ